พระอาทิตย์ ฉายแส
แสง
ง ส่องลงมาถึงในมหาสมุทรด้วย
ดุ
แต่ก็ไม่ทำให้ร้อนเท่าไหร่หรอกนะ นี่ แต่ถ้าดำลงไป ไงลูก
ลึกลึก
ลึกมากก็จะเจอแต่ความ
ปลา ปลา
มืด พวกปลาแถวนี้จึงมีแสงในตัวเพื่อช่วยนำทาง เพราะแสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่ถึง นี่ อุ๊ย ที่ก้นมหาสมุทร มีบ้านของอะไรลูก
หมึกยักษ์
หมึกยักษ์ทำไมอะ
ที่หมูหู
ขี้โมโห วาดีมา ไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่ ไหนปลาหมึกยักษ์อยู่ไหน ไหนเนี่ยเหรอ เขาจึงรีบว่ายหนีทันที ไปแล้ว วาดีมาหนีไปแล้วเห็นไหม อ่ะ วาดีมารู้สึก
ว่า
อะไรลูก เศร้าใจทุกทีที่ว่ายผ่าน
ว่า เจ้าผุ
อะไรเนี่ย ซากเรือผุพัง
พัง
เขาอดสงสัยไม่ได้ว่า ทำไมเรือถึงจมลงมา
จง
จมลงมา
มาบด
โบ๊ท นี่โบ๊ทคันเบลเลอร์ลำเบลเลอร์
อะขึ้น
โอ้ นี่อะไร โอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ ฝูงอะไรลูก
ฉลาม
ฝูงฉลามแคระ
แพะ
ฝูงฉลามจอมเกเร กำลังรุมรังแก
แพะ
วานแคระ
แพะอยู่นี่
วานแคระอยู่นี่
ที่ รีบ ไปไป ไปไป
โอ้ ไปไป ไปไปเจ้าพวกเกเร วาดีมาดุเสียงดัง ฝูงฉลามตกใจและรีบว่ายหนีกันกระเจิง <laughs> อ้าว ทำเสียงนี้ได้เหรอ?